ลั่นลั่นกดลั่นเลยจัดไป ลั่นเลยนะ ลั่นเลย ฟิลโฟเดน อ่ามีเขียวเขียวข้างในนะรอบนี้มีผู้เล็กๆน้อยๆ สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ kaling วันนี้เรามาเปิดแพ็ค Player of the Week ของสัปดาห์นี้นะวันที่ ยี่สิบสาม เดือนที่ ห้า สองพันยี่สิบสี่ นะครับ อันนี้เราจะเอาเอาคลิปลงแอปแดงนะใครอยากดูคลิปแอปแดงไปดูได้นะครับโดยสัปดาห์นี้เราจะมาตามล่า Foden Pedri ไรเซโดโทมิยาสุ แล้วก็คาเซมิโร่นะ ไอ ดี นี้ตามจริงเรามี Foden อยู่แล้วนะไม่รู้ว่า Foden ล่างล่างล่างนี้เราตันเท่าไหร่วะ Foden เรามีอยู่แล้วมันตันเท่าไหร่วะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ Foden ล่างนี้ตันเก้าสิบแปดหรอเดี๋ยวลองโค้ดแปดแปดดูนะ เปลี่ยนโค้ดแปดแปดดูก่อนว่า Foden ล่างนี้มันตันเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วนานแล้ว ตันเก้าเก้ามาเรามาตามล่าฟิล Foden ตันร้อยกัน ขอสูตรก่อนขอสูตรหนึ่งขอสูตรหนึ่งคนคือตอนนี้ stream อยู่ในแอป TikTok นะทุกคนขอสูตรหนึ่งคน ขอสูตรหนึ่งคนมาสูตรฟรีหนึ่งคน หรือว่ากดลั่นๆไปเลยสุ่มฟรี สุ่มฟรีลั่นๆเอาเอาให้เด็กมันดูเลยไหม ฟิล Foden Pedri บูทเขียวอะไรอย่างงี้กดลั่นๆกดลั่นเลยจัดไปลั่นเลยนะ ลั่นเลย ฟิล Foden อ่ามีเขียวเขียวข้างในนะรอบนี้มีผู้เล็กๆน้อยๆ เสื้อ กูว่าเลยมันไม่ใช่แล้ว ลางไม่ดีแล้วไอตัวนี้ป้าที่ยิงไป ยิงยิงอ่า วันนั้นอะใช่ปะ โอ้ มาติต้าอะไรเนี่ยโอ้โห กูเริ่มไม่ไหวแล้วแต่ละสัปดาห์กูได้อะไรเนี่ยโอ้โห ตัวแรกมาเปิดมาดีไหมเพชรในตมไหมเนี่ย คมกิบกองหน้าคนนี้กูไม่ใช่แล้วทุกคน ว้ายจบสกอร์แปดห้านะกูเพชรในตมเพชรในตมตัวเนี้ย ใครเอาเพชรในตมเธอมา เปดี้ร้อยหนึ่งมา ขอสูตรแล้วกันหนึ่ง สอง สามเด็กบาซ่าด้วยกันเด็กบาซ่าด้วยกันท่องนะโมนะโมตัสสะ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 ลั่น เปรดี้ เปรดี้ จบจบไปเสื้อ เสื้อ เปรดี้ กูได้ผู้รักษาประตูทุกสัปดาห์เลย มึงมาทุกสัปดาห์เลยผู้รักษาประตูเนี่ย กูจะ full team ผู้รักษาประตูได้แล้วเนี่ย โอ้โห มาทุกสัปดาห์ กู full ได้แล้วมั้งผู้รักษาประตูเนี่ย โอ้โหดูคนอื่นเขาได้เปดี้ได้ โอ้โหดูกูได้แต่ละตัวเอ้าดู ดูดิ แม่ง มาไคเซโดมาปลอบใจก่อนมา ไคเซโดมามาปลอบใจก่อนมา กดไม่มองกดไม่มองใช่ไหม กดไม่มองใช่ไหม ขอทำใจก่อนได้ปะ ขอทำใจก่อนได้ปะโอ้โหแต่ละตัวโอ้โห ขอทำใจขอ ขอกำลังใจหน่อยขอใจขอใจครบขอใจครบสามพันขอใจครบสามพันขอกำลังใจก่อนขอกำลังใจก่อนกูเริ่มใจคอไม่ดีแล้ว ใจคอไม่ดีแล้ว ขอใจครบสามพันโอ้โหไปดูไปดู stat มันก่อนขอดู stat ไอ้สองตัวเมื่อกี้ก่อน กูเห็นแล้วกูใจคอไม่ดีว่ะเหมือนเอาทองมาโยนทิ้งอะ โอ้โหดูแต่ละตัวได้มาแต่ละสัปดาห์ดิผู้รักษาประตูตันเท่าไหร่เนี่ย เก้าหกไอ้กองหน้าตัวเป้ากันเก้าห้าด้วย โอ้ย โอ้ยเห็นแล้วท่อเลยว่ะมันไม่มีพลังสีเขียวเอ้ยมันมันถนัดสองเท้าเลยนะกองหน้าตัวเนี้ย มาขอใจอีกสามร้อยขอใจอีกสามร้อยเตะจุดโทษรอ เฮ้ยอีกสองร้อยอีกสองร้อยเร็ววัยรุ่นเฮ้ย เฮ้ยในจอพี่ยังไม่ครบขาดอีกสองร้อยวัยรุ่นขอหน่อย ไม่ไหวว่าอีกสองร้อยทองขอตัวดีๆมา สามพันแล้วสามพันแล้วมา มาแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเอาแล้วขอลั่นนะ ขอลั่นนะ ลั่นลั่นมา kaling เอางี้ดีกว่าถ้า Pedri โฟ Pedri กับ Foden มาแป้งขาว Pedri Foden แล้วก็โทมิยาสุมาแป้งโบหน้าขาวๆไปหนึ่งรอบ แป้งโบหน้าขาวๆไปหนึ่งรอบ แค่สามตัวนะ Pedri Foden แล้วก็โทมิยาสุนะสามตัวนะขอสามตัวนี้นะ มา มา ลั่น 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 ไป ลั่นลั่นไป ว้าวราชา ราชา go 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 ฮึบ เฮ้ยตัวอะไรเอ้าโอ้โหมึงมาข้างล่างหมดเลย โอ้ยเหี้ยว่ากูไม่ได้แล้วอาทิตย์เนี้ย โอ้ยอ้าวแต่ละตัวหน้าเป้าคมคมสองตัวอาทิตย์นี้ อาทิตย์นี้กูได้หน้าเป้าสองตัวคมคม โอ้โห ดูมาหมดเลยข้างล่างอ่ะผู้รักษาประตูกูก้าวมา ดูตัวท็อปๆไม่มาสักตัวโอ้โห โอ้โห ไม่ไหวว่ะไม่ไหวว่ะเอาอีกไหม เอางี้ดีกว่า แป้งเต็มเต็มมือเต็มแบบสองฝ่ามือเลย Pedri Foden สองตัวนี้พอ ใครก็ได้ในสองตัวนี้ สองตัวนี้ขอกำลังใจอีกสองสองพันอีกสองร้อยใจอีกสองร้อยใจ อีกสองร้อยใจขอกำลังใจอีกสองร้อยใจหน่อยเร็ววัยรุ่นเร็ววัยรุ่นขออีกสองร้อยใจเอ้ยสายหลุดโอ้โหขออีกสองร้อยใจ แม่งดูแต่ละตัวมาดิดวงกูดีจัด มาอีกสองร้อยใจขออีกสองร้อยใจวัยรุ่นขอใจรัวๆมาหน่อยกระทืบใจมา โอ้ยมาคาเซก็ได้มาคาเซซีบีหายากด้วย คาเซซีบีหายากด้วย Pedri ลั่นลั่น Pedri ลั่นลั่นไป Pedri ลั่นลั่นไปหนึ่ง สองกดสูตร Pedri Pedri ตัวเดียวนะขอ Pedri ตัวเดียวนะขอ Pedri ตัวเดียวพอถ้า Pedri Foden มากูโป๊แป้งหน้าขาวสองตัวนี้พอเสื้อฟ้าฟ้าจบ จบ แฝงแบบนี้พี่ได้แน่นอน Foden รอรอเลย รอ กูได้แถวล่างหมดเลย โอ้โห กูเหมาแถวล่างสามตัวผู้รักษาประตูด้วย มึงเอาคอนเทนต์ไปไหน กูถามจริงโอ้โห คอนเทนต์จัดจัด เปิดสี่ตัวได้ไม่ได้ตัวอะไรเลย คอนเทนต์โพ Foden ร้อยอ่ะโอ้โหกูไม่ได้อะไรเลย โอ้โหทุกคน ดูแต่ละตัวได้มาดิเอา full team เพชรในตมไหมล่ะกูอะ สมแล้วที่กูทำรายการเพชรในตม ไม่ได้ทำเลยนักเตะตัวที่อยากทำเนี่ยนักเตะตัวที่อยากเล่นเนี่ย แม่ง โอ้โหสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับใครเข้าใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะมีเปิด เปิดแพ็คทุกสัปดาห์นะทุกคนดูผมได้อะ คิดไงอะ คิดไงอะ คิดไงกับเกม โอ้โห ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจ เดี๋ยวจะมาเปิดใหม่ทุกสัปดาห์นะทุกคน โอ้ฝากกดติดตามด้วยครับผมโอ้โหขอปิดคลิปเพียงเท่านี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับ